สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็จะมาอธิบายคร่าวๆถึงวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบของพืชดอกนั่นเองค่ะ โดยนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ พืชดอกเนี่ยก็จะประกอบด้วยราก ลำต้น ใบ แล้วก็ดอกใช่ไหมคะ โดยพืชดอกทุกชนิดเลยนะคะ พืชดอกหมายความว่าพืชที่มันมีดอกนะคะ พืชดอกทุกชนิดนะคะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะสร้างดอกขึ้นนะคะ เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ ทำให้เกิดเป็นพืชต้นใหม่ได้นั่นเองค่ะ เมื่อพืชดอกเจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอก และดอกได้รับการผสมพันธุ์ จะเกิดการปฏิสนธิจนกลายเป็นผลและเมล็ด หากเรานำเมล็ดของพืชดอกไปปลูกจนเมล็ดงอก ต้นอ่อนที่อยู่ในเมล็ดจะเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่จากนั้นพืชต้นใหม่จะเจริญเติบโตจนมีดอก และหมุนเวียนเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้คุณครูจะมีสอนเพิ่มอีกนะคะ อ่ะ ทีนี้เนาะให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียน วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เปิดไปที่หน้า หกสิบแปด ค่ะ วันนี้เราจะมาดูส่วนประกอบของดอกกันค่ะ อ่านไปพร้อมๆกันเนาะ นักเรียนดูในหนังสือได้เลย แล้วก็ใช้นิ้วชี้ตามได้เลยเนาะ อ่านดูในหนังสือก็จะดูง่ายขึ้นนะคะ ส่วนประกอบของดอกนะคะ พืชดอกบนโลกมีหลายชนิด พืชดอกมีส่วนประกอบคือ ราก ลำต้น ใบ และดอก ซึ่งดอกของพืชแต่ละชนิดมีลักษณะต่างกัน โดยดอกของพืชบางชนิดอาจมีกลิ่นหอม บางชนิดมีสีสันสวยงาม บางชนิดมีขนาดเล็ก บางชนิดมีขนาดใหญ่ค่ะ อ่ะ เรามาดูแบบแรกเลยนะคะ ในช่องแรกตรงนี้นะคะ นักเรียนดูในหนังสือได้เลยเนาะ เป็นดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ภาพแรกคือดอกบัว ใครเคยเห็นดอกบัวบ้าง เอาไว้ไหว้พระใช่ไหม หรือบางทีก็เอาไว้กินเม็ดฝักบัวนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่ ต่อมา ดอกทานตะวัน โห ดอกทานตะวันนี่ใหญ่มาก บางดอกนี่ใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะ ต่อมาเลยคือดอกบัวผุดนั่นเอง อ่ะ ใครไม่เคยเห็นดอกบัวผุดมาดูกัน อ่ะ ดอกบัวผุดนะคะ ปกติดอกบัวจะอยู่ในน้ำใช่ไหม แต่ดอกบัวผุดเนี่ยจะเกิดที่บริเวณที่เป็นพื้นดินนะคะ ก็จะดอกใหญ่มากเหมือนกัน ลักษณะก็จะเป็นสีแดงนะคะ แบบตามรูปเลยเนาะ ต่อมาเรามาดูดอกไม้ที่มีดอกขนาดเล็กกันเลย อ่ะ ดอกเข็ม ดอกเข็มหนึ่งดอกเนี่ยคือนี่เล็กๆนี่นะ เนี่ยที่เป็นก้านขึ้นมาแล้วก็มีกลีบสี่กลีบเนี่ย บางครั้งก็มีห้ากลีบ อันนี้คือหนึ่งดอก แต่ว่าที่เราเห็นอยู่ตรงเนี่ยคือมีหลายดอกมากประมาณสามสิบกว่าดอกอยู่รวมกัน มันจะเป็นดอกเล็กๆที่อยู่รวมกันนะคะ ดอกเข็ม ต่อมาคือดอกพริกค่ะ ดอกพริกก็จะเป็นดอกเล็กๆนะคะ สีขาว บางต้นก็สีม่วงแล้วแต่พันธุ์ ต่อมาคือดอกจอก ดอกจอกนะคะ ก็จะเป็นพืชที่อยู่ในน้ำนั่นเอง บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นดอกจอกเนาะ ต่อมาเป็นตัวอย่างของดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมค่ะ นี่ดอกอะไรเอ่ย เอาไว้ไหว้แม่ ดอกอะไรลูก ดอกมะลินั่นเอง กลิ่นหอมจริงๆด้วยนะคะ ต่อมาคือดอกกระดังงา ดอกกระดังงาเนี่ยหอมมาก แล้วก็เอามาทำน้ำหอมได้ดูได้ด้วยนะ คุณครูเคยเอามาทำน้ำหอมหอมมาก ต่อมาเลยคือดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบก็จะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนกันเนาะ ก็เอาทำดอกเอาเอาไว้ทำน้ำหอมได้เหมือนกัน โอเค นักเรียนก็จะได้รู้จักกับว่าดอกไม้เนี่ยก็มีทั้งแบบดอกใหญ่แล้วก็ดอกเล็กใช่ไหม แล้วก็ดอกที่มีกลิ่นหอมเนาะ มีดอกอะไรอีกนอกจากนี้ที่มีกลิ่นหอม ที่นักเรียนรู้จักบ้าง อ่าลองไปคิดดูสิ ตอบให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก็ได้ว่า นอกจากดอกมะลิ ดอกกระดังงา แล้วก็ดอกกุหลาบ มีดอกไม้ชนิดอื่นไหมที่มีกลิ่นหอม ดอกจำปี ดอกจำปาก็หอมเหมือนกันใช่ไหม อ่า แล้วก็มีดอกปีบ เคยเห็นดอกปีบไหม ขาวๆเนี่ยก็หอมมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบโดยทั่วไปนะคะ เป็นส่วนประกอบของดอกนะคะ โดยดอกไม้เนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสี่อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือกลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย แล้วก็กลีบเลี้ยงนั่นเองค่ะ อ่ะ นี่คือภาพดอกชบานะคะ คือดอกไม้ที่คุณครูเคยผ่าให้ดูนั่นเอง อ่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ดอกชบานะคะ บริเวณสีเขียวตรงนี้นะคะ ไล่จากข้างในไปข้างนอกนะ ข้างในสุดจะเป็นเกสรเพศเมียคือสีเขียวตรงนี้นะคะ สีเขียวตรงนี้นะคะ เรียกว่าเกสรเพศเมีย เป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุดทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย อ่ะ เห็นที่มันเป็นเหลืองๆเม็ดเล็กๆนี่ไหมลูก เหลืองๆเม็ดเล็กๆเนี่ยเรียกว่าออวุลนะ ส่วนเหลืองๆตรงนี้เรียกว่าไข่นะคะ เป็นเซลล์ไข่ ต่อมาเกสรเพศผู้ค่ะ เกสรเพศผู้คือเหลืองๆนี่หมดเลยเนี่ยมีอยู่หกอันนะคะ ในภาพนี้มีอยู่หกอัน เกสรเพศผู้เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอก มักมีอยู่หลายอันทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ กระเปาะเหลืองๆนี้ กระเปาะเหลืองๆนี้ เรียกว่าอับ เรนูนะคะ ซึ่งภายในกระเปาะเหลืองๆนี้จะมีละอองเรนูอยู่นะคะ ละอองเรนูเนี่ยก็จะทำหน้าที่ เป็นเม็ดเล็กๆ แล้วก็จะปลิวไปตามลมเพื่อมาเกาะกับเกสรเพศเมีย และเมื่อมาเกาะแล้วก็จะเกิดการปฏิสนธิกันต่อไป โดยคุณครูบอกแล้วว่ายอดเกสรเพศเมียมันจะเป็นเหนียวๆนั่นเอง เหนียวๆเพื่ออะไร หนึ่งเพื่อล่อแมลงให้มันกินน้ำหวาน เพราะว่าแมลงบางตัวเนี่ยขาแมลงเนี่ยจะติดละอองเรนูมาด้วยใช่ไหม ก็จะมาเกาะตรงนี้ พอมาเกาะแล้วทำไมลูก ก็จะเป็นการช่วยผสมพันธุ์ให้กับดอกไม้ หรือบางทีลมพัดเอาละอองเรนูมานะคะ ละอองเรนูก็จะมาติดอยู่ตรงนี้เพราะมันเหนียว ก็จะเกิดการปฏิสนธิกันต่อไปนั่นเอง ต่อมา ที่เห็นว่ามีสีสันสวยงาม เราจะเรียกว่ากลีบดอกนะคะ กลีบดอกเป็นส่วนที่มีสีสวยงาม มีกลิ่นหอม ช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร ทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสร ขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่ สุดท้ายเลยคือกลีบเลี้ยงนั่นเอง กลีบเลี้ยงโดยส่วนมากก็จะเป็นสีเขียว กลีบเลี้ยงเป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุด มักมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอก ในขณะที่ยังตุมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนั่นเอง อ่ะ นี่ก็คือดอกชบานั่นเองค่ะ โดยส่วนมากแล้วเวลาที่ยกตัวอย่างเนี่ย หนังสือแต่ละเล่มเนี่ยมักจะยกตัวอย่างดอกชบา เพราะเป็นดอกสมบูรณ์เพศ ที่เรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศ เพราะในหนึ่งดอกมีทั้งเพศผู้และเพศเมียนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ดูส่วนประกอบได้ง่ายด้วยนั่นเองค่ะ โอเค อันนี้คือภาพจริงนะ อันนี้เป็นภาพของกลีบดอกนะคะ เป็นดอกไม้จริงนะคะ ต่อมาค่ะเป็นเกสรเพศผู้ค่ะ ลักษณะเกสรเพศผู้ของดอกชบานะคะ ก็นี่เป็นเหลืองๆนะคะ ตรงเหลืองๆนี่ว่าเรียกว่าอับเรนู ภายในอับเรนูจะมีละอองเรนูอยู่นั่นเอง ต่อมาเกสรเพศเมียค่ะ เห็นไหม ตรงปลายมันก็จะมีน้ำเหนียวๆอยู่ เห็นไหมคะ สุดท้ายคือกลีบเลี้ยงค่ะ กลีบเลี้ยงก็ทำหน้าที่ห่อหุ้มกลีบดอกเมื่อยังตูมอยู่นะคะ อ่ะ คุณครูก็มีภาพให้ดูอีกนะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังสำหรับนักเรียนบางคนที่ยังอ่านไม่คล่องเนาะ เลขหนึ่งนี้นะคะ อ่านว่ากลีบเลี้ยงนะคะ เลขสองนี้อ่านว่ากลีบดอกค่ะ ส่วนที่สามจะเป็นสีม่วงนะคะ ส่วนที่สามจะเป็นเกสรเพศผู้ทั้งหมดเลย โดยเพศผู้ โดยเกสรเพศผู้จะไปประกอบไปด้วยละอองเรณูนะคะ ซึ่งละอองเรณูจะจะอยู่ในอับเรณูอ่ะ ตรงนี้นะคะอ่านว่าอับเรณูนะคะ อับเรณูนะคะจะเป็นก้อนกลมๆนะคะ ซึ่งถ้าผ่าออกข้างในก็จะมีละอองเรณูอยู่ ซึ่งละอองเรณูก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะ ต่อมาไอ้ก้านตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าก้านชูอับเรณูนั่นเองค่ะ ส่วนที่สี่คือส่วนของเกสรเพศเมียค่ะ โดยเกสรเพศเมียนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยยอดเกสรเพศเมีย ก้านชูเกสรเพศเมีย แล้วก็รังไข่นั่นเองค่ะ ขั้นตอนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ เดี๋ยวครูอธิบายไปด้วยเนาะ อ่ะ ละอองเรณูนะคะ จะปลิวไปตกบนยอดของเกสรเพศเมีย ซึ่งละอองเรณูก็จะอยู่ในนี้นะคะ วิธีการที่ละอองเรณูเนี่ยจะไปยังเกสรเพศเมียได้ก็มีวิธีการคือลมพัดไปหรือแมลงเนี่ยแหละนะคะ ติดขาแมลงไปก็ได้เหมือนเมื่อกี้นะ อีกดูอีกรอบนึงเนาะ ก็คือมีผึ้งใช่ไหมคะ มีผึ้งมาตอมดอกไม้แล้วละอองเรณูก็ติดขาผึ้งไป ก็เลยไปเกาะที่เกสรเพศเมียค่ะ
ก็ที่บอกยกเลิก พี อาร์ พี โอ อะไรอ่ะ ก็เลยงงว่า
ต่อมาค่ะ เมื่อละอองเรณูมาเกาะที่ยอดเกสรเพศเมียแล้วก็จะมีการสร้างท่อนะคะ โดย ละอองเรณูเนี่ย จะใช้สารอาหารจากบริเวณนี้ซึ่งเป็นน้ำหวานนะคะ สร้างท่อนะคะ แล้วก็จะเจาะลงมาที่รังไข่ค่ะ ละอองเรณูก็จะเจาะนะคะ เข้าไปที่รังไข่ค่ะ แล้วก็เกิดการปฏิสนธิขึ้นภายในรังไข่นั่นเอง เมื่อเกิดการปฏิสนธิแล้ว ส่วนประกอบต่างๆนะคะ ก็จะค่อยๆแห้งเหี่ยวแล้วก็ร่วงหลุดไปค่ะ อาจจะเกิดอะไรขึ้น พอแห้งเหี่ยวแล้วก็ร่วงหลุดไป รังไข่นะคะ ก็จะเจริญกลายไปเป็นผลนั่นเอง รังไข่นะคะ อ่ะ ผนังของรังไข่นะคะ ก็จะกลายไปเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนนี้นะคะ ผนังรังไข่ก็จะกลายไปเป็นเนื้อแล้วก็เปลือกแล้วก็เนื้อของผลไม้ค่ะ ส่วน ออวุลนะคะ ออวุลก็จะเจริญกลายไปเป็นเมล็ดค่ะ ตรงนี้ให้จำนะอีกรอบเนาะ รังไข่จำง่ายๆเนาะ รังไข่จะเจริญกลายไปเป็นผล ส่วนออวุลจะเจริญไปเป็นเมล็ด เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพนี้ให้ดูนะคะ อ่ะ ภาพนี้ในหนังสือนักเรียนก็มีเหมือนกันนะคะ ภาพนี้จะเห็นชัดก็คือว่า อ่ะ รังไข่คือตรงนี้นะ กลมๆตรงนี้คือรังไข่นะคะ ออวุลนะคะ ออวุลคือไอ้เม็ดเหลืองๆเล็กๆเนี่ยเรียกว่าออวุล ส่วนเซลล์ไข่คือเหลืองๆที่อยู่บนกับล่างตรงนี้จะเรียกว่าเซลล์ไข่นะคะ เมื่อเกิดการปฏิสนธิแล้ว พวกเกสรแล้วก็กลีบดอกเนี่ยก็จะเหี่ยวแล้วก็ร่วงโรยไปนะคะ ก็จะเหลือแค่รังไข่ ซึ่งรังไข่นะคะ จะจะเจริญกลายไปเป็นผล ส่วนออวุลนะคะ จะกลายไปเป็นเมล็ด จำเนาะ จำนะ เมื่อเกิดการปฏิสนธิขึ้นนะคะ รังไข่นะคะ จะกลายไปเป็นผล ออวุลจะกลายไปเป็นเมล็ดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพนี้กันนะ ภาพนี้จะอธิบายได้ชัดเจนมากนะ เดี๋ยวเรามาดู PowerPoint กันก่อนค่ะ อ่ะ นี่คือขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอกนะคะ ก็คือจะมีเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมีย จำได้ไหมคุณครูบอกว่าอันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย อันนี้เรียกว่าอับเรณู ภายในอับเรณูเนี่ยจะมีละอองเรณู ซึ่งละอองเรณูถือว่าเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ ละอองเรณูเนี่ยจะปลิวนะคะ ไปตกอยู่ที่ยอดเกสรเพศเมียนะคะ ปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย หลังจากนั้นละอองเรณูเนี่ยก็ภาพที่สองนะคะ ก็จะ ภาพที่สองนะคะ หลังจากนั้นละอองเรณูนะคะ ก็จะดูดเอาสารอาหารตรงนี้ที่เป็นน้ำหวานเนี่ยค่ะ แล้วก็ ละอองเรณูเนี่ยก็จะงอกหลอดลงไปนะคะ ลอกงอกหลอดลงไปนะคะ ตามเกสรเพศเมียนะคะ แล้วก็เจาะเข้าไปในรังไข่นั่นเองค่ะ ก็คือว่าในขั้นตอนนี้นะ ถ้าละอองเรณูอันไหนก็ตาม สร้างหลอดได้เร็วกว่านะคะ ละอองเรณูอันนั้นจะได้เป็นตัวที่ปฏิสนธินะ ในการปฏิสนธิเราจะใช้ละอองเรณูแค่อันเดียว แล้วทีเนี้ยละอองเรณูแต่ละอันเนี่ยก็ต้องเป็นไงลูกแข่งกันเหมือนอสุจิเลย แข่งกันวิ่งลงมาที่รังไข่ ใครวิ่งมาถึงก่อนคนนั้นก็จะได้ ปฏิสนธินั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้เมื่อละอองเรณูอ่ะอันนี้ก็มีสองอันนะใช่ไหมแข่งกัน แต่อันนี้ชนะเนาะอ่ะมาดูภาพที่สามขั้นที่สามค่ะละอองเรณูนะคะก็จะงอกหลอดยาวลงมาค่ะ แล้วก็เจาะเข้าไปในรังไข่ เจาะเข้าไปในรังไข่ แล้วก็จะไปพบกับไข่ แล้วก็จะผสมพันธุ์กัน เพราะว่าละอองเรณูคือเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ ส่วนไข่คือเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมีย เมื่อมาเจอกันนะคะ ก็จะเกิดการผสมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็เกิดการปฏิสนธินั่นเองค่ะ หลังจากเกิดการปฏิสนธิแล้ว พวกกลีบดอกกลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย ก็จะเหี่ยวนะคะ แล้วก็แห้งลงไปในในที่สุด ก็จะเหลือแค่รังไข่ รังไข่ก็จะกลายไปเป็นผล แล้วก็อันเหลืองๆตรงนี้นะคะ ที่เรียกว่าออวุลเนี่ย ก็จะกลายไปเป็นเมล็ดนั่นเองค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนการปฏิสนธินะคะ หรือการสืบพันธุ์ของพืชดอกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะจะพานักเรียนอ่านหน้า เจ็ดสิบสาม ก่อน ก่อนที่เราจะจากกันนะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยใช้นิ้วชี้ในหนังสือได้เลยนะ เดี๋ยวคุณครูก็จะใช้เมาส์ชี้ในหน้าจอคอมนะ มาเริ่มอ่านกัน หนึ่ง สอง สาม การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอก เริ่มจากการถ่ายละอองเรณู เมื่อละอองเรณูตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย จะได้รับอาหารที่ยอดเกสรเพศเมีย แล้วจึงงอกหลอดแทงเข้าไปตามก้านเกสรเพศเมียของรังไข่ และเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ภายในออวุลจนเกิดการปฏิสนธิ ซึ่งขั้นตอนเมื่อกี้ครูก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะ หลังจากการปฏิสนธิ ยอดและก้านชูเกสรเพศเมียจะเหี่ยวลง กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียจะแห้งแล้วร่วงไป ส่วนรังไข่จะเจริญกลายเป็นผล และมีเมล็ดอยู่ภายใน โอเค นี่ นี่ก็เป็น ความรู้นะคะ เรื่องของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกนั่นเองค่ะ ยังจำได้ไหม เมื่อปฏิสนธิเสร็จแล้วนะ รังไข่จะกลายไปเป็นผล ส่วนออวุลจะกลายไปเป็นเมล็ดนะคะ จำให้ได้นะคะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ